เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อพระเอกของเรานั่งอยู่หน้าแล็ปท็อปสำหรับเล่นเกม เล่นออนไลน์กับเพื่อนของเขา เขาถามเพื่อนร่วมทีมอย่างสบายว่าทำไมเขาดูเหมือนใจลอยๆ แล้วพูดติดตลกว่านี่นายโดนแฟนกัดตรงนั้นอยู่เหรอไง เพื่อนของเขาก็หัวเราะและตอบว่าเฮ้ย นายรู้ได้ไงเนี่ย นายทายถูกแล้ว เธอกำลังช่วยฉันผ่อนคลาย ฉันจริงจังเกินไปเวลาเล่นเกม แต่เมื่อชายคนนั้นหันไปมองหน้าแฟน เขาก็ตกใจ เธอกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว นั่นไม่ใช่รอยรัก มันคือรอยซอมบี้กัดในที่ที่ไม่ควร พระเอกหัวเราะเบาๆ แล้วพูดว่าจากนี้ไปฉันจัดการเองได้ นายก็สนุกไปกับแฟนของนายเถอะ หลังจากชนะเกม เสียงกริ่งประตูก็ดังขึ้น มีคนเรียกชื่อเขาจากข้างนอก คือเพื่อนบ้านของเขา ลู่หวยหวย เมื่อเขาเปิดประตู เราเห็นผู้หญิงสวยหุ่นเซ็กซี่ ดูหวาดกลัว เธอขอความช่วยเหลือ บอกว่าทำกุญแจหาย และมีกลุ่มคนไม่ดีตามเธอมา เธอขออยู่บ้านเขาสักพักจนกว่าคนพวกนั้นจะไป พระเอกยิ้มแล้วพูดว่าได้สิ ผมจะช่วยคุณเอง แต่ก่อนอื่น หลับตาก่อน เธอขอบคุณเขาอย่างจริงใจ หลับตาและสัญญาว่าถ้าคุณช่วยฉัน ฉันจะทำทุกอย่างที่คุณขอ แต่แทนที่จะช่วย กลับมีเสียงเฉือนดังขึ้น พระเอกตัดหัวเธออย่างใจเย็นด้วยมีดทำครัว แล้วพูดว่าไม่ต้องขอบคุณหรอก ผมช่วยทุกคน หน้าต่างระบบปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา ซอมบี้ธรรมดาถูกกา คุณได้รับ1แต้ม เขาปิดประตูทิ้งศพผู้หญิงไว้ข้างนอก ข้างในเขาพึมพำกับตัวเองว่าผมไม่ใช่ฮีโร่หรือตัวเอกอะไร ผมก็แค่คนธรรมดาที่อยากเล่นเกมหลังเลิกงาน เขานึกถึงอดีตเพื่อนบ้านคนสวยคนเดิม เคยกัดเขาเมื่อเขาพยายามช่วยเธอ เธอติดเชื้อไปแล้ว แต่ก่อนที่เขาจะตาย ระบบลึกลับก็ทำงาน และเขาก็ถูกส่งกลับไปในอดีตพร้อมกับความสามารถใหม่นี้ ระบบแสดงสถิติของเขา ชื่อหลีฟาน พลัง10บวกอีก1ความแข็งแกร่ง10ความเร็ว10แต้มคงเหลือ0ทุกครั้งที่เขาฆ่าซอมบี้ เขาจะได้รับแต้ม ขณะตรวจสอบระบบของเขา เขาสังเกตเห็นผ่านหน้าต่างว่ามีซอมบี้กำลังกินศพเพื่อนบ้านของเขา โดยไม่ลังเล พระเอกเปิดประตูมองไปที่ซอมบี้ แล้วพูดว่าถึงเวลาฟาร์มออร่าแล้ว ซอมบี้พุ่งเข้าใส่เขา แต่ในพริบตา หลี่ฟานก็เหวี่ยงมีด ตัดหัวมัน เขายิ้มเยาะงั้นแกก็คงเป็นหนึ่งในพวกที่เธอพูดถึงสินะ ระบบดังขึ้นอีกครั้ง ซอมบี้ถูกก้าบวก1แต้ม มองไปที่ซากศพเพื่อนบ้านของเขา เขาก็ถอนหายใจแล้ว พูดว่าในฐานะสุภาพบุรุษที่เหมาะสม ผมจะทิ้งเธอไว้แบบนี้ไม่ได้ ใช้ประโยชน์จากเธอซะหน่อย ไม่งั้นก็เสียเปล่า ไม่กี่นาทีต่อมา เราเห็นพระเอกใช้ร่างของเธอ เป็นเหยื่อล่อ ดึงดูดซอมบี้ให้มากขึ้น เหมือนกับการตกปลาด้วยแมลง เขาฆ่าซอมบี้อีกหลายตัว ได้รับแต้มระบบมากขึ้น หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมง เหยื่อก็หมดเกลี้ยง ซอมบี้กินทุกส่วนของร่างกายเธอจนหมด เขาขมวดคิ้วคิดเหยื่อของฉันหมดแล้ว ฉันจะหาแต้มเพิ่มได้ยังไง แล้วสายตาของเขาก็จับจ้องไปที่กองซอมบี้ที่ตาย แล้วที่เขาเพิ่งอ้า เขามัดพวกมันทั้งหมดเข้าด้วยกันด้วยเชือกแล้วเริ่มลากพวกมันพึมพำว่าถึงเวลาทำความสะอาดอพาร์ตเมนต์แล้ว ต้องมีความรับผิดชอบหน่อย แต่ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากข้างหลังเขา แล้วเขาก็เห็นชายชรานั่งรถเข็นปรากฏตัวข้างหลังเขาแต่เมื่อเขามองใกล้ๆเขาก็รู้ว่าชายชราก็กลายร่างเป็นซอมบี้แล้ว โดยไม่ลังเลพระเอกของเราก็เหวี่ยงมีดตัดหัวซอมบี้แล้วพูดว่าผมขอโทษนะครับคุณลุงแต่ไม่มีทางช่วยคุณได้แล้วจากนั้นเขาก็มองไปที่รถเข็นของชายชราแล้วยิ้มเยาะขอบคุณที่เอารถเข็นมาให้รถเข็นซอมบี้คุณลุงไม่กี่นาทีต่อมาเราเห็นพระเอกใช้รถเข็นคันนั้นขนบซอมบี้ทั้งหมดออกไปข้างนอกได้อย่างง่ายดายเขาโยนพวกมันทั้งหมดลงในถังขยะพึมพำกับตัวเองว่าไม่รู้ว่านี่นับเป็นขยะเปียกหรือขยะแห้งนะ ยังไงก็ตามฉันทำได้ดีทันใดนั้นก็มีคนตะโกนเรียกเขาจากระเบียงใกล้ๆพระเอกเงยหน้าขึ้นไปมองแล้วเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้นลูกชายที่หยิ่งผยองของชายชราคนนั้น เขาจำได้ว่าไอ้หมอนี่เคยรังแกเขาในอดีตและยังขโมยจักรยานของเขาไปด้วยเมื่อเขารายงานตำรวจชายคนนั้นก็คืนจักรยานให้แต่ในวันรุ่งขึ้นเขาก็ทุบตีเขาอย่างหนักกลับมาในปัจจุบันพระเอกเงยหน้าขึ้นไปมองแล้วถามอย่างใจเย็นว่าต้องการอะไร ชายคนนั้นตกใจกับความใจเย็นของพระเอกและกับความจริงที่ว่าเขากำลังพูดเสียงดังซึ่งอาจดึงดูดซอมบี้ได้ ชายคนนั้นรีบคว้าสมุดบันทึกเขียนอะไรบางอย่างลงไปแล้วชูมันขึ้นเอาอาหารและเครื่องดื่มมาให้ฉันหน่อยเอามาให้ที่ประตูของฉันพระเอกตอบอย่างสบายๆว่าทำไมฉันต้องทำด้วยฉันไม่ทำชายคนนั้นจ้องลงมาที่เขาด้วยความโกรธตะโกนว่าไอเด็กเวรแล้วเขาก็เขียนข้อความอีกถ้าแกช่วยฉันฉันจะให้แกมาอยู่กับฉันฉันยังรู้ฐานลับที่พวกเราจะปลอดภัยจากซอมบี้ได้ด้วยแต่พระเอกแค่ส่ายหัวแล้วตอบอย่างเย็นชาว่าฉันไม่สนใจข้อเสนอของแกหรอก สีหน้าของชายคนนั้นบิดเบี้ยวด้วยความโกรธด้วยความโกรธเขาคว้างจานลงมาใส่พระเอก เสียงดังโครมครามดึงดูดซอมบี้แถวนั้นให้กรูกันเข้ามาทันทีชายคนนั้นหัวเราะเยาะจากระเบียงตะโกนว่าแกตายแน่ แต่พระเอกถือมีดทำครัววิ่งไวมากฟันซอมบี้ที่พุ่งเข้ามาตัดหัวทีละตัวชายด้านบนอึ้งไปเลยไม่อยากจะเชื่อสายตาสักพักเขาก็ฝืนหัวเราะแห้งๆตะโกนลงมาว่ายอมรับเลยแกมันเก่งจริงแต่เดี๋ยวแกก็ตายอยู่ดีมาอยู่กับฉันดีกว่าพระเอกยิ้มเยาะยกแขนซอมบี้ขึ้นมาแล้วพูดว่าโอเค ฉันจะไปอยู่ด้วยแต่แกต้องรอดจากไอ้นี่ก่อนเขาโยนซอมบี้ขึ้นไปทางระเบียง ชายคนนั้นกรีดร้องด้วยความตกใจทำไมทำแบบนี้ ต่อมาเราเห็นชายคนนั้นรับซอมบี้ไว้ในอ้อมแขนเหมือนเจ้าหญิงแข็งทื่อด้วยความไม่เชื่อไม่กี่นาทีต่อมาพระเอกของเราก็ขี่จักรยานจากไปหัวเราะกับตัวเองพูดว่าสนุกกับเดทนะเพื่อนหลังจากอาซอมบี้ไปเยอะพระเอกก็ได้แต้มจากระบบเพิ่ม ต่อไปเราเห็นเขาอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตหลังจากหยิบทุกอย่างที่ต้องการเขาก็เดินไปที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์แล้วพูดว่าผมขอซื้อของพวกนี้หน่อยครับกับซอมบี้ที่เคยเป็นแคชเชียร์ต่อมาหลังจากจัดการซอมบี้ที่เหลือในร้านพระเอกก็เตรียมตัวกลับบ้าน แต่ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงดังเสียงเครื่องยนต์เมื่อหันไปเขาก็เห็นรถบัสพุ่งตรงมาที่เขาโดยมีฝูงซอมบี้วิ่งไล่ตามเมื่อเห็นรถบัสภาพความทรงจำอันเจ็บปวดในอดีตก็ผุดขึ้นมา ตอนเด็กๆเขานั่งรถไปกับพ่อและแม่เลี้ยง เพื่อไปงานเลี้ยงอาหารค่ำแม่เลี้ยงที่ไม่ชอบเขากำลังทะเลาะกับพ่อเรื่องพฤติกรรมของเด็กชาย เธอบอกว่าแค่เห็นลูกของเมียคนนั้น ก็ขยะแขยงแล้ว ที่เบาะหลังพระเอกตัวน้อยกำตุ๊กตาหมีไว้แน่นน้ำตาคลอเบ้าคิดถึงแม่แท้ๆที่เสียชีวิตจากโรคร้าย แม่เลี้ยงตวาดเสียงดังหยุดร้องให้เดี๋ยวนี้นะไม่งั้นจะตีให้ตาย ทันใดนั้น เธอก็แย่งพวงมาลัยจากพ่อ แล้วตะโกนว่าจอดรถ ฉันต้องสั่งสอนมันหน่อย แต่ก่อนที่พ่อจะทันได้ตอบโต้ รถบัสก็พุ่งเข้ามาชนพวกเขาอย่างจัง กลับมาในปัจจุบันพระเอกที่เติบโตแล้วยืนเงียบๆขณะที่รถบัสเบรกจนตัวโก่งอยู่ข้างๆ คนขับมองออกมานอกหน้าต่าง แล้วพูดว่า เฮ้ย ไอ้หนูอยากขึ้นรถไหม จากนั้นเขาก็ยิ้มอย่างชั่วร้ายแล้ว เสริมว่าแต่ฉันจะไม่ให้แกขึ้นจนกว่าแกจะตายก่อน หลังจากซอมบี้เล่นงานแกแล้ว ฉันถึงจะให้แกขึ้น พระเอกไม่ตอบ เขายืนอยู่ตรงนั้นกำมีดทำครัวแน่น ในรถบัส เด็กชายคนหนึ่งขอร้องคนขับ ช่วยเขาด้วยครับ ให้เขาขึ้นมาเถอะ แต่คนขับก็คว้าตัวเด็กชาย ปาดคอแล้วโยนร่างของเขาออกจากรถบัสตะโกนว่า ในเมื่ออยากช่วยมันนัก ก็ไปตายเหมือนมันซะ ไปให้พ้น รถบัสเริ่มเคลื่อนตัวอีกครั้ง และร่างไร้วิญญาณของเด็กชายก็กระแทกพื้น คนขับเหลือบมองพระเอกผ่านกระจกมองหลัง พึมพำว่าทำไมไอ้บ้านี่ไม่ขยับ ยอมรับความตายแล้วเหรอ เด็กอะไรน่ากลัวชะมัด แต่พระเอกไม่ขยับเขยื้อน เขาพูดกับตัวเองอย่างใจเย็นว่าตายเหรอ ฉันจะไม่ตายที่นี่ เขาจำคำพูดสุดท้ายของแม่ก่อนสิ้นใจได้ แม่บอกว่า ลูกเอ๋จงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสนุกสนาน แม่จะคอยดูแลลูกเสมอ คำพูดเหล่านั้นจุดประกายอะไรบางอย่างในตัวเขา ทันใดนั้น เขาก็ขว้างมีดทำครัวไปที่รถบัสใบมีดแหวกอากาศแล้วเจาะยาง รถบัสเสียการควบคุมไถลอยอย่างแรงก่อนที่จะชนเข้ากับเสาไฟฟ้า คนขับที่แทบไม่รอดชีวิตกรีดร้องขอความช่วยเหลือ ขอร้องได้โปรด ช่วยด้วย พาฉันออกไปจากที่นี่ที่ พระเอกเดินเข้าไปอย่างช้าๆ แล้วตอบว่ารู้สึกยังไงที่รู้ว่ากำลังจะถูกซอมบี้รุมถึงกินทั้งเป็น เจ็บปวดใช่ไหมล่ะ จากนั้นเขาก็ยิ้มอย่างเย็นชาแล้วพูดว่า ไม่ต้องห่วง ซอมบี้กำลังมาช่วยนายแล้ว เขาหยิบจักรยานขึ้นมาแล้วขี่จากไปขณะที่คนขับยังคงร้องขอชีวิต ต่อมาซอมบี้หลายสิบตัวก็รุมล้อมรถบัสที่ชนพัง ถึงร่างชายคนนั้นออกเป็นชิ้นๆ และกินเขาอย่างมีชีวิต ระหว่างทางกลับบ้าน หน้าจอระบบก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าพระเอก แสดงสถิติที่อัปเดตของเขา ชื่อลีฟาน พละกำลัง 35 แข็งแกร่งสุดๆ ความทนทาน 10 ความเร็ว 10 คะแนนคงเหลือ 0 ขณะที่เขาเดินไป เขาก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือแผ่วเบาจากอาคารใกล้เคียง เมื่อมองขึ้นไปที่ระเบียง เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกับลูกสาวตัวเล็กๆกำลังเรียกเขา ด้วยความเป็นห่วงหลีฟานถามว่าเกิดอะไรขึ้น โดยคิดว่าพวกเขาคงอดอยากและไม่ได้กินอะไรมาหลายวัน ไม่กี่นาทีต่อมา เราเห็นผู้หญิงคนนั้นคุกเข้าต่อหน้าเขา อ้อนวอน ฉันรู้ว่ามันเห็นแก่ตัว แต่ไม่มีอาหารเหลืออยู่ที่บ้านแล้ว สามีของฉันก็ตายไปแล้ว ได้โปรดแบ่งอาหารให้เราบ้างเถอะค่ะ ลูกสาวของฉันไม่ได้กินอะไรมา3 วันแล้ว หลีฟานมองเธอครู่หนึ่ง แล้วยื่นแตงโมกับฟักทองให้เธอพูดอย่างใจเย็นว่าผมจะขายให้คุณ จากนั้นผู้หญิงคนนั้นก็มองด้วยความตกใจ ขายเหรอ เขาต้องการเงินเหรอ เธอคิด แต่เงินมันไร้ค่าแล้วตอนนี้ ก่อนที่เธอจะได้พูดอะไร ดวงตาของหลี่ฟานก็เบิกกว้างขึ้น เขาสังเกตเห็นอะไรบางอย่างในบ้านของพวกเขา บนผนังมีดาบสวยงามแขวนอยู่ ผู้หญิงคนนั้นสังเกตเห็นสายตาของเขา แล้วพูดเบาๆว่า สามีของฉันชอบสะสมดาบและของเก่า คุณเอาไปได้เลย อย่างน้อยมันอาจจะช่วยคุณสู้กับซอมบี้ได้ สีหน้าของหลี่ฟานเต็มไปด้วยความตื่นเต้นขณะที่เขาถือดาบสูง ฉันเอาไปได้จริงๆเหรอ เขาถาม ผู้หญิงคนนั้นยิ้มอย่างอ่อนโยนและตอบว่าไม่เป็นไร ลูกสาวของฉันกับฉันไม่ต้องการมัน พวกเรากลัวเกินกว่าจะออกไปข้างนอก คุณจะใช้มันให้เป็นประโยชน์มากกว่าพวกเรา ก่อนจากไป หลีฟานบอกเธอว่าไม่ต้องกังวล ดูแลตัวเองด้วย ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น โทรหาฉันนะ ฉันจะมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เด็กหญิงดึงแขนเสื้อแม่ของเธอแล้วกระซิบว่าแม่คะ คุณลุงคนนี้แปลกๆ ข้างนอกหลี่ฟานเดินจากไปด้วยความสุข ชื่นชมดาบและพูดกับตัวเองว่า ฉันสามารถฟันซอมบี้ได้ทั้งวันด้วยสิ่งนี้ แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงดังโครมครามอยู่ข้างหลังเขา มีคนตกลงมาจากตึก เขาหันกลับไปมองและเห็นร่างของผู้หญิงคนนั้นอยู่บนพื้น กระดูกของเธอแตกหักเลือดไหลออกจากปากของเธอ เมื่อมองขึ้นไป เขาเห็นชายอ้วนคนหนึ่ง ยืนอยู่บนระเบียง สูบบุหรี่อย่างสบายอารมณ์ ชายคนนั้นพ่นควันออกมาแล้วพูดอย่างเย็นชาว่าผู้หญิงคนนั้นขัดขืนจนถึงที่สุด น่าเสียดายจริง ๆ ฉันคิดว่าฉันจะได้เพลิดเพลินกับสินค้าคุณภาพสูง มีฟานจ้องมองร่างที่ไร้วิญญาณของผู้หญิงคนนั้น ผิวของเธอเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำและบาดแผล เธอคงต้องทนทุกข์ทรมานอย่างเหลือเชื่อก่อนที่เธอจะเสียชีวิต ในดวงตาของเธอยังคงมีร่องรอยของความสิ้นหวัง ความโกรธ และความสิ้นหวัง เช่นเดียวกับสีหน้าของคนที่อยากจะตาย แต่ไม่ได้รับอนุญาต ช้าๆหลีฟานมองขึ้นไปที่ชายคนนั้นแล้ว ถามด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา และมั่นคงว่าทำไมคุณถึงโยนเธอลงมาจากระเบียง ชายแก่ขมวดคิ้ว คิดว่าทำไมเด็กเวรนี่ถึงพูดเสียงดังจัง ไม่มีซอมบี้อยู่แถวนี้เลยเหรอ เขายกเสียงขึ้น และเยาะเย้ยว่าตอนนี้ทั้งตึกนี้เป็นของฉันแล้ว ฉันสามารถทำอะไรก็ได้ที่ฉันต้องการ ผู้หญิงทุกคนในที่นี้เป็นของฉัน ดังนั้นไสหัวไปซะเจ้าหนู หลี่ฟานรู้ว่าเขาทนไม่ได้ ถ้าเขาไม่ทำอะไรเลย แม้กับลูกสาวข้างบนก็จะตกอยู่ในอันตราย เขาอยากร่างของผู้หญิงที่ตกลงมาขึ้นสู่อ้อมแขนของเขา และจ้องมองขึ้นไปที่ชายอ้วนบนระเบียง ใบหน้าของชายแก่บิดเบี้ยวด้วยความขยะแขยง คุณทำอะไรกับศพนั้นนะวางแผนที่จะเอากลับบ้านไปเล่นเป็นหมอผีเหรอไสหัวไปซะ คุณแย่กว่าฉันอีก ฉันรู้สึกแย่ เขากลับเข้าไปข้างใน ทรุดตัวลงบนโซฟา เปิดกระป๋อง แล้วคิดย้อนกลับไปว่าก่อนวันสิ้นโลก เขาไม่กล้า แตะต้องผู้หญิงเหล่านั้น ตอนนี้ไม่มีกฎหมายหรือตำรวจแล้ว เขานึกภาพการล่าเหยื่อรายต่อไปของเขา และสนุกกับตัวเอง แล้วเสียงกริ่งประตูก็ดังขึ้น คว้าไม้เบสบอลขึ้นมาและพึมพำอย่าบอกนะว่าเป็นซอมบี้อีกแล้ว เขาชโงกหน้ามองผ่านช่องมองประตูแล้วก็แข็งทื่อ ผู้หญิงที่เขาโยนลงมาจากกระเบียงกำลังจ้องมองกลับมาที่เขาผ่านรู ดวงตาของเธอว่างเปล่าและไร้ชีวิตชีวา ชายอ้วนถอยหลังด้วยความตกใจ กระซิบว่านี่มันอะไรกัน เธอกลับมาได้ยังไง อีกด้านของประตู หลีฟานยืนถือร่างของผู้หญิงคนนั้นแล้วเคาะอีกครั้งเรียก Open up ฉันรู้ว่าคุณอยู่ในนั้น ชายอ้วนตะโกนจากข้างในว่า คุณบ้าไปแล้วเหรอ ทำไมคุณถึงพาผู้หญิงคนนั้นมาที่ประตูของฉัน คุณอยากจะอาตัวตายเหรอ เขาหัวเราะอย่างประหม่าแล้วเสริมว่าถ้าฉันตะโกนดังพอ ซอมบี้จะได้ยินและไอ้โง่นั่นข้างนอก แล้วฉันก็จะปลอดภัย แผนของเขาก็พังทลายลง เมื่อหลีฟานเตะประตูอย่างแรงทำให้มันหลุดออกจากบานพับ ชายอ้วนไม่อยากจะเชื่อเลย เขาทำลายประตูของฉันด้วยการเตะเพียงครั้งเดียวได้อย่างไร หลีฟานกวาดสายตามองไปรอบๆห้องแล้วคิดอย่างขมขื่นว่า ชายอ้วนใช้สิ่งสกปรกทั้งหมดนี้ทรมานผู้หญิงคนนั้นมาหลายวันได้อย่างไร จากนั้นเมื่อเขาเบื่อเขาก็โยนเธอลงมาจากระเบียง ช้าๆหลี่ฟานวางผู้หญิงคนนั้นลงกับพื้นขณะที่ชายอ้วนตะโกนว่าคุณกำลังทำอะไรนะ โยนเธอออกไปข้างนอกสิ อย่าทำให้บ้านของฉันสกปรกทำไมคุณถึงพาเธอมาที่นี่ หลีตอบอย่างเย็นชาว่า ฉันพาเธอมาเพื่อให้เธอได้เห็นจุดจบของคุณ เพื่อจะได้เห็นราคาที่คุณจะต้องจ่ายสำหรับการกระทำของคุณ ฉากตัดไปที่สถานีตำรวจใกล้เคียง ด้วยการใช้เชือกโซ่และเครื่องมือที่โหดร้ายแบบเดียวกับที่ชายอ้วนเคยใช้ทรมานผู้อื่น หลีฟานมัดเขา และพาเขาเดินไปยังสถานีราวกับเดินสุนัข ชายอ้วนประท้วงทำไมถึงพาฉันมาที่นี่ ไม่มีใครอยู่ ที่นี่ว่างเปล่า คุณมันบ้า หลีฟานตวาดอย่าพูด ฉันอนุญาตคุณแล้วเหรอ แล้วตบหน้าเขาอย่างแรง กฎหมายจะตัดสินชะตากรรมของคุณ หลี่ฟานกล่าว พร้อมกับโยนชายอ้วนเข้าไปในสถานี ชายคนนั้นอ้อนวอนอย่างบ้าคลั่ง ปล่อยฉันไป ฉันจะให้คุณทุกอย่าง สาวสวย เงิน ทุกอย่าง ไม่มีใครอยู่ข้างในเลย ได้โปรด แต่หลี่ฟานเพียงแค่หัวเราะ และบอกให้เขามอง ข้างหลังชายอ้วน ดวงตาสีแดงคู่หนึ่งเปิดขึ้นในความมืด พอหันไป ตำรวจที่กลายเป็นซอมบี้ก็พุ่งเข้าใส่ ชายคนนั้นกรีดร้องก่อนจะเงียบไป เมื่อซอมบี้ฉีกร่างและกินเขาทั้งเป็น วันต่อมากลุ่มผู้รอดชีวิตกลุ่มหนึ่งเดินทางมาถึงห้องสมุดด้วยรถหุ้มเกราะ พวกเขารออยู่ข้างนอกวางแผนว่าจะเข้าไปข้างในอย่างปลอดภัยได้อย่างไร ชายคนหนึ่งบอกให้เฒ่าเหมาคอยพวกเขาอยู่ข้างนอก ชายชราดูเป็นห่วงความปลอดภัยของทีมอย่างมาก หญิงคนหนึ่งเป็นผู้นำเตือนทุกคนถึงภารกิจของพวกเขา พวกเขามาที่นี่เพื่อหาหนังสือทางการแพทย์ ชายคนหนึ่งก้าวไปที่ประตู รู้สึกโล่งใจที่ไม่มีซอมบี้อยู่ข้างใน แต่ผู้นำหยุดเขาด้วยสายตาที่จริงจังและเฉียบคม เธอไม่สนใจเสียงพูดคุยของทีม ค่อยๆเดินเข้าใกล้ทางเข้า ใช้มีดค่อยๆตรวจสอบพื้นที่ก่อนจะเดินหน้าต่อไป ชายคนนั้นพึมพำกับตัวเอง บอกว่าพี่ใหญ่ระวังตัวมากเกินไป เธอตวาดบอกให้เขาหุบปากและตั้งใจหาแผนการแพทย์ ทันใดนั้น ชายหนุ่มก็ปรากฏตัวที่ประตู ยิ้มและโบกมือ กลุ่มคนหยุดชะงักตกใจกับการปรากฏตัวอย่างกระทันหันของเขา ชายคนหนึ่งร้องเสียงหลงคิดว่าเขาเป็นซอมบี้พูดได้ พระเอกปลอบพวกเขาอย่างใจเย็น เขายังมีชีวิตอยู่ดี กลุ่มคนมองเขาอย่างระมัดระวังด้วยความสงสัย เขายกหนังสือเกี่ยวกับการทำฟาร์มผักขึ้นมา ยิ้ม ผมแค่อยากมาอ่านหนังสือเขากล่าว ชายคนหนึ่งกระซิบกระซาบกับผู้นำว่าเขาอาจจะมีเหตุผล เธอตวาดใส่เขาให้เงียบ จากนั้นชายหนุ่มก็ขอให้พวกเขาเบาเสียงลงอย่างสุภาพ ท้ายที่สุด พวกเขาก็อยู่ในห้องสมุด ขณะที่กลุ่มเดินจากไป ชายคนหนึ่งกระซิบเกี่ยวกับดาบที่อยู่บนหลังเขา บอกว่าชายหนุ่มดูเหมือนจะสติไม่ค่อยดี อย่างไรก็ตามผู้นำเรียกร้องให้เงียบ นี่คือคนที่คุณไม่อยากยุ่งด้วย เธอคิดรีบเร่งให้ทีมของเธอ รวบรวมหนังสือทางการแพทย์และออกไปอย่างรวดเร็ว ในขณะที่พวกเขากำลังจะจากไปชายหนุ่มที่นั่งอย่างใจเย็นอยู่ที่โต๊ะก็ตะโกนออกมา เดี๋ยวก่อน กลุ่มคนเกรงตัวกลัวว่าจะถูกโจมตี มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ผู้นำถาม เขาอธิบายอย่างอดทน พวกเขานำหนังสือไปมากเกินไปในคราวเดียว และต้องยืมหนังสืออย่างถูกต้องก่อน ทีมงานถึงกับอึ้ง คนหนึ่งสงสัยในใจว่า คนโรคจิตคนนี้หนีมาจากโรงพยาบาลบ้าที่ไหน ถึงได้กังวลเรื่องกฎของห้องสมุดท่ามกลางหายนะซอมบี้ ผู้นำส่ายหัวคิดว่าเขาไม่ปกติแน่นอน ชายหนุ่มยืนยันว่าเขารู้เรื่องวันสิ้นโลก นอกจากซอมบี้ข้างนอกแล้ว ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจริง ๆ เขากล่าวด้วยความเชื่อมั่นอย่างใจเย็น หญิงสาวรู้สึกงงงวยกับท่าทีของเขาอย่างสมบูรณ์ ชายคนหนึ่งพึมพำว่าเด็กชายเสียสติไปแล้ว แต่ตัดสินใจที่จะจากไปอย่างเงียบๆ พร้อมกับหนังสือที่พวกเขาคว้ามา ก่อนจากไป เขาแนะนำตัวเองว่าชื่อหลินฟาน และเสนอความช่วยเหลือหากพวกเขาต้องการ กลุ่มคนพูดไม่ออกตกใจกับความมั่นใจและความเอื้อเฟื้อที่ไม่คาดฝันของเขา พวกเขารีบออกจากห้องสมุดพึมพำว่าเขาบ้า และอันตรายอย่างเห็นได้ชัด หลินฟานที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังถอนหายใจ เขารู้สึกผิดหวังที่พวกเขาจากไปอย่างรวดเร็ว เขาไม่มีโอกาสได้ถามชื่อพวกเขาเลยด้วยซ้ำ เขาจึงตัดสินใจลืมมันไป และมุ่งเน้นไปที่การศึกษาเกษตรกรรม เพื่อที่จะสามารถอยู่รอดได้ด้วยตัวเอง ในขณะเดียวกันที่ฐานทัพลับใต้ดินในทะเลทรายนักวิทยาศาสตร์กำลังทำงานอย่างหนักในห้องแลบ พวกเขาทำการวิเคราะห์ตัวอย่างซอมบี้ที่แปลกประหลาด นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งตั้งข้อสังเกตว่า การทดสอบแสดงให้เห็นว่าสัตว์ประหลาดกำลังวิวัฒนาการ ที่อื่นนักวิจัยอีกคนหนึ่งอธิบายให้หัวหน้าของเขาฟังว่าพวกเขาไม่สามารถสร้างแอนติบอดีได้ ไวรัสนี้ใหม่และคาดเดาไม่ได้เกินไป นักวิทยาศาสตร์สูงวัยหยุดชะงัก พิจารณาถึงยีน และตระหนักถึงความจริงอันน่าสะพรึงกลัว ซอมบี้เหล่านี้คือสิ่งมีชีวิตอย่างแท้จริง ในฉากต่อไปขณะเดินผ่านละแวกบ้านของเขา หลีฟานคิดถึงทุกสิ่งที่เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำฟาร์มที่ห้องสมุด และตัดสินใจว่าที่ดินใกล้เคียงนั้นเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเริ่มต้นพืชผลของเขา เขายืนอยู่ใกล้ตึกตะโกนว่าผมหลีฟาน ผู้อาศัยในอาคาร 2 หน่วย 704 ผมวางแผนที่จะเริ่มฟาร์มเล็กๆที่นี่ มีใครมีปัญหากับเรื่องนั้นไหม ทันใดนั้น ซอมบี้ก็พุ่งออกมาจากอาคารโดยรอบบางตัวถึงกับกระโดดลงมาเพื่อโจมตี หลีฟานชักดาบที่เขายืมมา และคูลี่ก็พูดว่างั้นพวกแกซอมบี้มีปัญหาหรือไง จากนั้นเขาก็ตัดพวกมันทีละตัว ตัดหัว และได้รับคะแนนจากระบบทุกครั้งที่กล้า เมื่อซอมบี้ตัวสุดท้ายล้มลง เขาก็ตะโกนอีกครั้ง มีใครที่ยังมีชีวิตอยู่ที่นี่คัดค้านการปลูกผักของฉันไหม เมื่อไม่ได้ยินเสียงตอบรับเขาก็ยิ้มคิดว่าเขาเป็นอิสระที่จะเริ่มทำสวนจนกระทั่งท้องของเขาร้อง เขายังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้า ไม่กี่นาทีต่อมาเขากลับไปที่บ้านของแม่และลูกสาวที่เขาช่วยเมื่อวันก่อนกินอาหารกระป๋องของพวกเขาและเสนอสิ่งที่เขามีให้พวกเขา หญิงสาวขอบคุณเขาแต่ประท้วงว่าพวกเขาไม่สามารถรับความช่วยเหลือได้ฟรี สามีของเธอเสียชีวิตแล้ว และเธอกลัวว่าจะเป็นภาระ ก่อนที่เธอจะพูดจบหลีฟานถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นในขณะที่เขาไม่อยู่เมื่อคืนหรือไม่ และพวกเขาต้องการความช่วยเหลือจากเขาอีกหรือไม่ หญิงสาวดูประหลาดใจ และรีบพูดอย่างอึดอัดว่าเธอและลูกสาวอยากจะอยู่กับเขา ตอนแรกหลีฟานเข้าใจผิด และเสนอที่จะช่วยพวกเขาหาค่าเช่าราคาถูกในย่านที่อยู่อาศัยเก่า เดือนละ1 ถึง 2,000 บาท และบอกว่าเขารู้จักตัวแทน เขาโทรหาตัวแทนทันที ข้างบนโทรศัพท์ของตัวแทนดังขึ้น เขารับสายคิดว่าทีมช่วยเหลือมาถึงแล้ว แต่หลีฟานอยู่อีกด้านถามว่าสวัสดีครับคุณเฉิน บ้านที่คุณลงประกาศกับเอเจนซี่ซินเฟิงหลังนั้นยังว่างให้เช่าอยู่ไหม ตัวแทนตัดสายด้วยความไม่เชื่อ เช่าบ้านในช่วงวันสิ้นโลกเนี่ยนะ เขาทรุดตัวลงพิงกำแพงและพึมพำว่าทุกอย่างพังทลาย วันสิ้นโลกมาถึงโดยไม่คาดคิด และหากไม่มีไฟฟ้า หรือระบบรักษาความปลอดภัยในอาคาร พวกเขาคงตายกันหมดแล้ว ทุกคนรอคอยอย่างกระวนกระวายใจบนดาดฟ้า สงสัยว่าทำไมทีมกู้ภัยของรัฐบาลยังไม่มาถึง ในขณะเดียวกัน ลีโทรหาตัวแทนอีกครั้ง ตัวแทนรับสายด้วยความหงุดหงิดและตะโกนว่าคุณสติไม่ดีหรือไง ไม่เห็นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ตาบอดหรือไง ไปให้พ้น หลีฟานตอบอย่างใจเย็นคุณเฉินทำไมต้องขึ้นเสียงใส่ผมด้วย ผมแค่อยากเช่าบ้าน นายหน้าวางสายด้วยความโกรธ หลีฟานมองโทรศัพท์แล้วถอนหายใจ เดี๋ยวนี้คนเราอารมณ์เสียกันง่ายจัง ไม่เป็นไร เดี๋ยวโทรไปใหม่ก็ได้ เขาโทรรออีกครั้ง นายหน้าโกรธจัดตะโกนว่า หยุดโทรมาได้แล้วไอ้โง่ ต้องการอะไรจากฉัน หลีฟานตอบอย่างสบายๆ ผมบอกไปแล้วไง ผมแค่อยากเช่าบ้านคุณ ไม่ต้องโกรธขนาดนั้นก็ได้ ในที่สุดนายหน้าก็ทนไม่ไหว ตะโกนว่าก็ได้ ฉันจะให้เช่า ฉันอยู่บนดาดฟ้าของอาคารหมายเลข 3ที่ฟางกรุ๊ปอินเตอร์เนชั่นแนล ถ้าอยากได้บ้านจริง ๆ ก็มาเอาเองสิ ไอ้โง่ หลีฟานพยักหน้าแล้วหันไปมองแม่ลูก นายหน้าตกลงแล้ว เขาพูดอย่างจริงใจ เดี๋ยวผมจะไปคุยรายละเอียดกับเขาเอง คุณจะได้เช่าบ้าน ก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นจะทันห้าม เขาก็เดินออกไป บนดาดฟ้านายหน้าส่ายหัวเมื่อมีคนถามว่าใครโทรมา แค่ไอ้โง่โทรมากวนประสาท เขาก็ตอบ ชายอีกคนดึงเขาไปด้านข้าง แล้วกระซิบว่าเรารวบรวมเสบียงมาได้บ้าง แต่มันไม่พอสำหรับทุกคน เราควรทำยังไงดี นายหน้าขมวดคิ้วล้อเล่นหรือเปล่า เราจะเอาตัวรอดยังไง จนกว่าจะมีการช่วยเหลือ ชายคนนั้นยิ้มอย่างเย็นชาแล้วพูดว่า พวกคนแก่พวกนั้นมันไม่ได้เรื่องอยู่แล้ว ปล่อยให้พวกมันตายไปซะ นายหน้าลังเลเตือนว่าคนอื่นอาจจะต่อต้านถ้าพวกเขารู้เรื่อง ชายคนนั้นโบกมือปัดด้วยรอยยิ้ม เรื่องนั้นปล่อยให้ผมจัดการเอง เราจะปล่อยให้คนแก่ตายก่อน แล้วค่อยจัดการคนอื่นๆ พวกผู้หญิงขี้เหร่ก็ให้เป็นทาสส่วนพวกสวยๆก็ เราจะสนุกกับพวกเธอเอง ใครจะรู้ว่าวันสิ้นโลกนี้จะจบลงเมื่อไหร่ เรามาสนุกกันดีกว่า ชายทั้งสองหัวเราะอย่างชั่วร้าย โดยไม่รู้ว่าคำพูดของพวกเขากำลังจะตามทัน ในขณะเดียวกัน หลีฟานก็ขี่จักรยานไปตามถนน โดยมีซอมบี้หลายสิบตัวไล่ตามมาติดๆ status ของเขาปรากฏขึ้น พลัง 40 ความอึด 20 ความเร็ว 15 ขณะที่เขาปั่นจักรยานอย่างใจเย็น เขาก็พูดติดตลกว่า มาเลย ซอมบี้ วิ่งต่อไปไม่งั้นจะอ้วน ออกกำลังกายทุกวันนะ ฉันคอยดูอยู่ คนที่ดูอยู่จากอาคารใกล้เคียงต่างจ้องมองด้วยความไม่เชื่อ เขาขี่จักรยานได้อย่างสบายๆได้ยังไง ในเมื่อมีซอมบี้มากมายขนาดนั้น ไล่หลังมา คนหนึ่งกระซิบ เขาจะตายเพราะความเหนื่อย พวกมันจะฉีกเขาทิ้ง อีกคนเสริม แต่ไม่มีใครรู้ว่าหลี่ฟานมีระบบที่ช่วยเพิ่ม status ของเขาเมื่ออ้าซอมบี้ทำให้เขามีพลังมากกว่าคนทั่วไป ไม่กี่นาทีต่อมา เขาก็มาถึงฟางกรุ๊ปอินเตอร์เนชั่นแนลที่นายหน้าและผู้รอดชีวิตซ่อนตัวอยู่ เมื่อมองย้อนกลับไป เขาสังเกตเห็นว่าซอมบี้ตามหลังมาไม่ทันแล้ว ดูเหมือนว่าพวกมันจะตามไม่ทันแล้ว เขากล่าวพร้อมรอยยิ้ม คราวหน้าคงต้องกระตุ้นพวกมันให้ดีกว่านี้ บนดาดฟ้าความตึงเครียดก่อตัวขึ้น ในหมู่ผู้รอดชีวิต ชายหนุ่มรวมตัวกัน และโต้เถียงว่าเสบียงมีจำกัดและต้องเสียสละบางคนเพื่อให้คนอื่นอยู่รอด ในมุมหนึ่งมีคนชราสองคนนั่งอยู่ หวัง จงเก๋า ทหารเกษียณ และภรรยาของเขาสู้ กุ้ยเฟิง อดีตแพทย์ฐาน ชายชราพูดกับภรรยาอย่างอ่อนโยนว่าเราแก่แล้ว พวกเขาจะมองว่าเราเป็นภาระ ให้เสบียงแก่คนหนุ่มสาวไปเถอะ พวกเขาคืออนาคตของประเทศเรา สู้กุ้ยเฟิง จับมือเขาไว้แน่นแล้ว ตอบอย่างแผ่วเบาว่าฉันไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ฉันแค่อยากอยู่เคียงข้างคุณจนถึงที่สุด โจ อายจวน วิศวกรหารเกษียณพูดขึ้นจากด้านหลัง บอกหวัง จงเก๋าว่าภรรยาของเขารักเขาจริง ๆ และเขาจะเข้าร่วมกับพวกเขา เขาคิดว่าคนหนุ่มสาวควรเก็บเสบียงไว้ และคนแก่ควรจากไป เพื่อที่พวกเขาจะได้ตายอย่างสงบกับคนที่พวกเขารัก หวังตอบว่าเขารักสู้กุ้ยเฟิงเช่นกัน และขอบคุณโจที่เข้าใจและเข้าร่วมกับพวกเขา โจยอมรับว่าเขาเสียใจที่ทำงานหนักมาตลอดหลายปี หวังว่าจะได้พักผ่อนอย่างช้าๆกับภรรยา แต่ตอนนี้ความฝันนั้นหายไปแล้ว เหลียง เหยียน ภรรยาของเขา ครูเกษียณ แต่ศีรษะเขาเบาๆ และพูดว่าอย่าพูดแบบนั้นเลย ฉันมีความสุขที่ได้พบคุณ และฉันมีความสุขกับชีวิตที่ได้อยู่กับคุณ โจ ขอโทษที่ดึง เธอเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ และเธอตอบว่าเธอไม่เคยบ่น ในขณะนั้นชายหนุ่มและนายหน้าก็ก้าวออกมาขอบคุณผู้สูงอายุที่โน้มน้าวคนอื่นๆเสบียงเหลือน้อยเกินไป ชายหนุ่มคนหนึ่งโต้แย้งว่าพวกเขาควรใช้อาหารทั้งหมดสำหรับตัวเอง ในใจของเขา เขาวาดภาพว่าเมื่อคนแก่หายไปพวกเขาจะควบคุมทุกอย่างและผู้หญิงสวยๆจะเป็นของพวกเขา ชายชราอีกคนออกมาแล้วบอกกับฝูงชนอย่างใจเย็นว่าพวกเขาได้ยินแผนการที่จะโยนผู้สูงอายุลงมาจากตึก เขาสัญญาว่าพวกเขาจะไม่เอาอาหารหรือเสบียงของใครและขอร้องว่าอย่าผลักพวกเขาออกจากหลังคา พวกเขาอยากกลับบ้านไปรอความตายด้วยกันมากกว่า ผู้หญิงคนหนึ่งเตือนว่าถ้าผู้สูงอายุจากไปและประตูรักษาความปลอดภัยด้านล่างถูกปิดลงซอมบี้อาจจะเข้ามาในดาดฟ้าและทุกคนจะตาย ดังนั้นจึงเป็นการดีกว่าที่จะโยนคนแก่ลงมาจากตึก ฝูงชนโห่ร้องโยนพวกมันลงไปโยนพวกมันลงไปทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูทางเข้าดาดฟ้าดังลั่นมีคนเรียกจากข้างนอกผมโทรมาเมื่อกี้ว่าจะเช่าบ้านครับคุณบอกให้ผมมา คนดูแลอึ้งไปคิดว่าผู้ชายคนนี้ต้องเป็นคนบ้าที่หนีออกมาจากโรงพยาบาลตอนเกิดวันสิ้นโลกแน่ๆหลีฟานเคาะประตูแรงจนบานพับประตูหักแล้วพูดขอโทษด้วยน้ำเสียงสุภาพอย่างประหลาดสำหรับสถานการณ์นี้ผมขอโทษด้วย ผมไม่รู้ว่าประตูมันเปราะบางขนาดนี้เดี๋ยวผมส่งเงินค่าประตูไปให้ในบัญชีนะครับผู้ชายที่อยู่แถวนั้นกระซิบข้างหูคนดูแลดูเหมือนไอ้หมอนี่จะแข็งแรงนะบอกเขาไปว่าจะให้เช่าพอเขาลงไปข้างล่างเราจะโยนพวกคนแก่ลงมาจากหลังคาเสียงจะดึงดูดซอมบี้มาจัดการเขาแล้วเราจะหนีโดยใช้เขาเป็นแพะรับบาปคนดูแลพยักหน้านายฉลาดใช้เขาเลย หลีฟานถามใครในพวกคุณคือคนดูแลมิสเตอร์เฉิน คนดูแลตอบผมเองคุณเช่าบ้านได้เลยผมไม่ว่าอะไรหลีฟานยื่นเงินให้โดยไม่ลังเลนี่เงินค่าเช่า 5,000 ทั้งหมดมันไม่มากแต่ทั้งหมดที่ผมมีอยู่ในมือ เดี๋ยวผมจ่ายส่วนที่เหลือเดือนหน้าตอนได้เงินเดือนจากเจ้านายคนดูแลอึ้งไปคิดว่าผู้ชายคนนี้ต้องไม่ปกติแต่ก็ตกลงและบอกให้หลีฟานรอข้างล่างก่อนเดี๋ยวเขาลงไปเปิดบ้านให้ดูขณะที่หลีฟานเดินไปทางบันไดเขาจำได้ว่ามีชายชราคนหนึ่งอยู่ในกลุ่ม นั่นคุณหรือเปล่าคุณปู่โจไอ้โจร เขาถาม โจตอบด้วยความประหลาดใจเด็กหนุ่มรู้จักฉันเหรอหลีฟานจับมือชายชราและพูดว่าผมเคยเห็นคุณในทีวีมาก่อน ตอนที่ชาติมหาอำนาจพยายามปิดกั้นเทคโนโลยีอาวุธของเรา คุณเป็นคนที่ฝ่าฟันอุปสรรคทางเทคนิคเพื่อให้ประเทศของเรามีอาวุธป้องกันตัวเองคุณเป็นฮีโร่คุณปู่โจโบกมือคุณชมผมเกินไปแล้วเด็กหนุ่มมันนานมาแล้ว ไม่กี่นาทีต่อมาหลังจากได้ยินแผนการร้ายกาจบนชั้นดาดฟ้าหลีฟานถามว่าทำไมคนแก่ถึงอยากออกจากชั้นดาดฟ้าทั้งที่มันอันตรายโจอธิบายเบาๆว่าพวกเขาตั้งใจจะกลับบ้านและรอความตายพวกเขาไม่อยากสิ้นเปลืองอาหารและเสบียงที่มีจำกัดและคิดว่าคนหนุ่มสาวควรได้รับมันดวงตาของหลีฟานเปล่งประกายด้วยความโกรธทำให้คนดูแลและผู้ชายที่วางแผนร้ายต่อคนแก่หวาดกลัวจากนั้นเขาก็ยิ้มและชวนคนแก่ทั้งหมดไปกับเขาอย่างไม่คาดฝัน เขาสัญญาว่าจะปกป้องพวกเขา และจัดหาอาหารและที่พักพิงให้ โจขอบคุณเขา แต่ยืนยันว่าพวกเขาเป็นภาระและจะทำให้เขาช้าลง แค่รู้ว่ายังมีคนอย่างหลีฟานอยู่ ก็ทำให้พวกเขามีความสุขแล้ว หลีฟานปฏิเสธที่จะรับคำปฏิเสธ เขาบอกว่าเขาแข็งแกร่ง พวกเขาพักอยู่ในละแวกบ้านของเขาได้ตอนนี้ และเขาหาบ้านเช่าได้จากคนดูแล คนแก่ๆอึ้งไป คนหนึ่งพึมพำว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา โดยไม่รอให้พวกเขาตัดสินใจ หลีฟานจับมือพวกเขา และนำพวกเขาลงไปข้างล่าง พูดว่าเลิกลังเลได้แล้ว พวกคุณทุกคนจะไปกับผม ห้ามเถียง คนดูแลพยายามจะห้าม แต่หนึ่งในผู้สมรู้ร่วมคิดยักไหล่และพูดว่าอย่าห้ามพวกเขาเลย เมื่อตัวเอกและคนแก่ลงไปข้างล่าง เราจะล่อซอมบี้ไปหาพวกเขา เราจะจัดการคนแก่และผู้ชายคนนั้นในคราวเดียว และนั่นคือทั้งหมดสำหรับตอนนี้นะครับ นี่คือตอนล่าสุด ถ้าคุณอยากรู้ว่าตัวเอกของเราจะจัดการกับพวกนั้นยังไง และปกป้องคนแก่พร้อมกับแม่ลูกคู่นั้น อย่าลืมกดปุ่ม ติดตามและกดไลค์ด้วยนะครับ บอกผมในความคิดเห็นด้วยนะครับทำไมคุณถึงคิดว่าตัวเอกของเราถึงจ่ายค่าเช่าบ้านในยุควันสิ้นโลก ขอบคุณสำหรับการรับชม และจนกว่าตอนต่อไปจะมา ลองดูมังฮวาที่นาถึง4รายการนี้ที่ผมรู้ว่าคุณจะต้องชอบ ลองดูสิ เจอกันในวิดีโอหน้านะครับ